วันนี้นำเสนอฟาร์มไม้นะทุกคนฟาร์มปลูกต้นไม้ที่สวยๆหลากหลายสายพันธุ์นะ ที่เพาะฟาร์มขายโน้นมีมะกรูดมีมะม่วง มีชมพู่มีขนุนจ้ะทุกคนจำปาดะนะ อันนี้จำปาดะนะ แต่คล้ายๆขนุนนะจำปาดะ แล้วก็มีดอกจำปีจำปาโอ้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีเงาะค่ะ นี่อันตัวนี้ตระกูลเงาะนะทุกคน เงาะไปทางนู้นก็จะเป็นทุเรียนค่ะทุกคน ทุเรียนเอามาดูทุเรียนกันนะทุกคน อ่ะไปเราจะพาไปดู อยากจะปลูกอะไรที่นี่ฟาร์มที่นี่สามารถที่ จะคัดสรรเลือกไปปลูกได้หมดเลยนะ นี่ ทุเรียนจ้าฟาร์มทุเรียน วันนี้นำเสนอง่าย ๆนะคะ พามาเที่ยวชมสวนฟาร์มทุเรียน ถ้าเราจะเลือกทุเรียนนะทุกคนนะ เราบอกเลยจากประสบการณ์ในการเลือกนะ อันนี้หมอนทองเนาะแต่ถ้าเลือกทุเรียน ต้นใหญ่ ๆ อย่างนี้นะทุกคนนะมันต้องมืออาชีพเนาะในการปลูกทุเรียน ถ้าให้เราเลือกเราจะเลือกต้นเล็ก ๆ นะ อันนี้ต้นใหญ่ ๆ อย่างนี้เราจะไม่เลือกเนาะทุกคน เพราะว่า มันเราเป็นมือใหม่ เพราะว่าเราปลูกทุเรียนมันค่อนข้างจะต้องใช้รากในการดูแลเนาะแต่ว่าถ้าเกิดมัน ต้นใหญ่ ๆ อย่างนี้นะทุกคน รากมันเดินเดินไปเยอะแล้ว มันค่อนข้างจะ สร้างยาก สร้างรากขึ้นมาใหม่ยากนะทุกคน อันนี้ก็มันก็นี่เห็นไหม เห็นไหมพอมันแก่รากมันไม่เดินก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ จากประสบการณ์เรานะทุกคนนี่ก็ฝึกฟาร์มนะฟาร์ม ทุเรียนเนาะเอามานำเสนอเพื่อนๆวันนี้ อันนี้ ยาวลิ้นจี่นะคะ ทุกคน ทุเรียนพันธุ์นี้ ทุเรียน มีหลายสายพันธุ์เนาะพันธุ์นี้ก็คือ ยาวลิ้นจี่โอ้มีหลายสายพันธุ์มากเลย เราไม่ นั้น มันต้นใหญ่ค่ะ เวลาเราไปเลือกไปปลูกมันก็รากจะไม่ค่อยเดินต้องเอาไปทาบนะสำหรับเราถ้าเลือกก็จะเอาไปทาบรุ่นนี้แต่ต้องเอาไปทาบให้มัน ปลูกเม็ดมันไว้ก่อนแล้วค่อยเอาไปทาบรุ่นนี้นะคะ อันนี้ก็นำเสนอเนาะการเลือกแล้วก็จะพาไปเลือกอีกทีนึงว่าเราควรจะเลือกต้นแบบไหน